สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราในเกม Minecraft จับสัตว์ปีศาจตัวน้อยๆมาเลี้ยงกันนะคะ แล้วจะมีสัตว์เลี้ยง horror กี่แบบถ้าอย่างเงี้ยเราเข้าไปลองกันเลยจ้า ก็วันนี้นะเราก็จะมาอัญเชิญสัตว์เลี้ยง horror กันนะคะ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องมาใช้คัมภีร์จากพ่อมดคนนี้กันนะ หรือว่าเขาเป็น Doctor Strange หรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหเขาพูดอะไรของเขาครับ
<laughs> อันนี้มันคาถาอะไรเนี่ย
<laughs> ยืด ภาษานักเวทหรือเปล่าเนี่ย
โอเคเราก็จะได้คัมภีร์พ่อมดมานะคะ เราก็จะมาวางที่แท่นบนนี้ค่ะ มันก็จะเป็นการอัญเชิญการเปิดวาร์ปมาเนาะ ซึ่งประตูวาร์ปนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 5 ประตู 5 4 5 แบบด้วยกันนะ
ปลาหมึกอ้ามปลาหมึกยักษ์
จะไม่มีปลาหมึกยักษ์ด้วยอ่ะ
โอ้ยนี่มัน Doctor Strange Multiverse of Madness หรือเปล่าเนี่ยเหมือนเลย
เรากำลังจะไป multiverse ไหนกันเนี่ย
โอ้ตายแล้วนั่นไงออกมาเป็นประตูแล้ว
อันนี้เขาก็จะแนะนำให้เรานะคะ เข้าประตูวาร์ปไปค่ะ เพื่อไปเก็บของนี่มาจับสัตว์เลี้ยงของเราเนาะ
โหนี่เราจะไป multiverse กันแล้วเหรอเนี่ย
เราจะไปประตูแรกกันก่อน ประตูแรก multiverse ที่เราจะไปเนี่ยก็คือ โลกสีส้มหรือเปล่า
ทำไมอ้ำนอนแอ่งแมงอยู่ตรงเนี้ยเป็นเรื่องจากกระดูกไอ้อ้ำ
<laughs> เหลือแต่โครงกระดูกเนี่ย
แล้วนั่นพี่เคนเหรอ
<laughs> สงสัย
ที่จักรวาลนี้เราตายแล้วเหรอเนี่ย
<laughs> ยังไม่ตาย
เอ้าเหรอ
นี่ให้เคนจัดการเจ้าพวกนี้มันกับมันขวางทางเราอยู่
โอ้โหนี่แค่ประตูแรกมันโหดขนาดนี้เนี่ย
เดี๋ยวเราต้องเอาขวดน้ำนะคะ ไปเก็บน้ำส้มมาค่ะ เพราะว่าสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยเขาชอบกินน้ำส้มเนาะนั่นไง
เกินปุยมุย
บ่อน้ำส้มเอ้ยน้ำส้มแฟนต้าหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยน่ากินยังซูซ่าอยู่ไหมเนี่ย
เอ้ยกินไม่ได้กินไม่ได้อันเนี้ยเราไว้ให้สัตว์เลี้ยง
มีเป็นบ่อเลยนะ
horror ของเรา
เอาเหรอโอ้เขาชอบกินน้ำส้มแฟนต้าเหรอเนี่ย
เฮ้ยเหมือนน้ำส้มเวทมนต์เลยอะดูดิ <laughs> โอเคเราเก็บมาได้แค่16 ขวดก็พอนะ
โอ้โหแล้วข้างบนหน้าอะไรขึ้นไปดูกันดี
แล้วก็เราต้องขึ้นไปข้างบนสุดนะคะ เพราะว่าต้องไปเอาคัมภีร์สัตว์เลี้ยงค่ะ เป็นคัมภีร์อัญเชิญสัตว์เลี้ยงเนาะ ซึ่งสัตว์เลี้ยงที่เราอัญเชิญมันเนี่ยมันก็จะออกแนว horror นะคะ แต่ว่า horror แบบน่ารักน่ารัก cute ๆอะไรอย่างเงี้ย โอเคเราขึ้นไปอีกหน่อยแล้วกันเนาะรู้สึกว่าต้องอยู่ข้างบนสุดนะ
แต่ระหว่างทางมันไม่ค่อยคิ้วเลยนะ
เอ้ยระหว่างทางมันต้องมี monster คอยกันเราอยู่แล้ว นี่ไงเราเจอแล้วคัมภีร์อัญเชิญสัตว์เลี้ยงตัวแรกของเรา หน้าตาจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ แต่ว่าเราเก็บคัมภีร์มาแล้วแหละ
ได้มาแล้วเหรอ
เดี๋ยวเราจะ warp กลับที่เดิมนะ
ไม่อยู่แล้วแถวนี้เถื่อนเกิน
มาเลยพี่เคนทางนี้ เราจะ warp กลับไปก่อน
ขอบอกเลยนะพี่เคนแอบไปดูประตูสุดท้ายมันนะมียอเกอร์เลยนะ
<laughs> ซึ่งแต่ละประตูนะคะก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าบ่อน้ำเนี่ยก็จะเป็นบ่อน้ำคนละสีเนาะ ตอนนี้เราก็อัญเชิญสัตว์เลี้ยงตัวแรกของเรามาค่ะ
โอ้โหคุณพ่อหมดไล่ไว้ใหญ่เลยเนี่ยกำลังเปิดประตูมิติ multiverse แล้ว
พ่อมดน่ารักมากเลยดูดิตะมุตะมิมากเลย
โอ้ยจะมีอะไรออกมาแล้วอ้าวปลาหมึกอีกแล้วปลาหมึกยักษ์
ปลาหมึกมันออกมาทำหยังเนี่ย เดี๋ยวนะ
<laughs> มันจะกินเราไหมเนี่ย
หรือว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงปลาหมึกเฮ้ยเอ้ยผีหน้าหมู
ตัวอะไรอ่ะ อาจี
<laughs> เอ้ยน้องตาลักอ่ะ มันเหมือนผีแคสเปอร์เลยเนาะ แต่ว่าหน้ามันเป็นหมูฮอกกี้นะ
คุณหมูตายแล้วเนี่ย
แต่เขาบอกว่ามัน so cute <laughs> อันนี้เขาจะมีหนังสือวิกินะคะ ว่าเราเนี่ยจะต้องเลี้ยงมันแบบไหนเนาะ เราต้องให้น้ำส้มมันกินนะคะ เป็นการจับค่ะ ถ้าเราให้น้ำส้มน้องกินเนี่ยน้องก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงของเราเนาะ เราก็จะกลายเป็นเจ้าของน้องนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นค่ะ น้องยังชอบแครอททองซะด้วย ถ้าเราให้แครอททองน้องกินนะคะ น้องก็จะเปลี่ยนสีค่ะ แล้วก็เปลี่ยนหน้าตาเป็น happy ดีใจนะคะ
แล้วน้องก็จะให้บัฟเราด้วยนะเนี่
นี่ไงดูดิน้องเปลี่ยนสีจนกลายเป็นสีส้มแล้วอะตัวแรกมันชื่ออิสไว้นะคะถ้าแบบเราให้แครอททองน้องกินแล้วเนี่ยน้องจะให้ buff เรานะคะอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือ buff ขุดเร็วเนาะที่น้องให้เรานะคะ
โอ้สุดยอด
ซึ่งน้องเนี่ยก็จะเดินตามเราไปตลอดนะ
ถ้าเป็นสีขาวคือแบตเตอรี่หมดนะแล้วเขาก็จะไม่ให้บัฟเราอะ
สีฟ้าคือน้องไม่มีความสุขเนาะน้องแบบว่าเสียใจอะนะน้องก็จะแบบไม่ช่วยเรานะคะแล้วก็ยังมี buff อย่างอื่นอีกค่ะซึ่ง buff อันเนี้ยมันเป็นสัญลักษณ์ในการเพิ่มแสงในการมองเห็นใต้น้ำได้เนาะและทำให้เรานะคะหายใจใต้น้ำได้ค่ะแต่ว่าน้องต้องไปกับเราด้วยนะเนี่ยน้องก็จะแบบบินตามเราไปนะคะบินตามเราไปทุกที่เลยเนาะ
โอ้โหอย่างนี้ก็ไม่ต้องพึ่งยาขวดเลยดิ
นี่เห็นเปล่าหูยมีสัตว์เลี้ยงแบบนี้ดีจะตาย
โอ้สุดยอด
แต่ว่าไม่แน่ใจว่าน้องช่วยสู้หรือเปล่านะน้องแม่จะใช่สายโจมตีนะคะน่าจะเป็นสาย buff ให้เรามากกว่านะนี่ดูดิขุดเร็วใต้น้ำสบายๆเลยอ่ะน้องเป็นผีน้อยแคสเปอร์ที่น่ารักมากเลยอ่ะ
ไหนไหนมาลองบวกหน่อยเปล่า
เดี๋ยวเราจะลองให้น้องมาโจมตีเนาะน้องไม่ตีนะ
เฮ้ยน้องไม่ตีวัวอันนี้โจรไหม
เฮ้ยน้องไม่สู้อ่ะน้องไม่กล้าสู้อ่ะเนี่ย
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยน้องไม่สู้อ่ะน้องกลัว
เฮ้ยน้องไปแล้ว
เอ้าทำไมน้องไม่ช่วยเราสู้เนี่ย
น้องบินไปแล้วอ้าว
<laughs> โอ้ยน้องไปหลบอ่ะดูดิ
โอ้น้องกลัวดูดิน้องเอาหน้าไปจุกกับดินเลยอ่ะ
อ๋อน้องกลัว อ๋อน้องกลัวน้องหันหลังให้เลยอ่ะ
โอ้น่าสงสารจุงอ้อมอย่าแกล้งน้อง
โอ้ยแย่แล้วแย่แล้วแสดงว่าเราต้องปกป้องน้องอะเนี่ยเพราะว่าพวก monster มันต้องมาลุมตีน้องแน่ๆเลยอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะให้น้องนะคะรออยู่แถวนี้นี่แหละเดี๋ยวเราไปเอาตัวอื่นมาเพิ่มดีกว่า
ดูดิ เสกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมสู้เลยอ่ะ
ดูดิน้องบินหนีเลยอ่ะ
<laughs> ไปแล้วบินเข้าต้นดอกทานตะวันไปเรียบร้อย
<laughs> น้องไปหลบอ่ะดูดิน้องไม่สู้อ่ะน้องอยากเข้าหานะแต่น้องกลัวซอมบี้นะ
โอ้โหเหมือนตัวเล็กมากดอกทานตะวันมันจะบังมิดไหมเนี่ย
น้องกลัวพวก monster นะทำไมถึงกลัวพวกเดียวกันล่ะ
เฮ้ยนั้นไม่ใช่ monster นั้นเป็นหมูตะมุตะมิ
เฮ้ยน้องไม่หมู horror ต่างหากล่ะต่อไปนะคะเนี่ยเราก็เตรียมของหยิบของมาแล้วเรียบร้อยเนาะเพราะว่าเราไปแต่ละที่มันก็เหมือนกันนะคะแตกต่างกันที่บ่อสีของน้ำนะคะอันนี้จะเป็นคัมภีร์ค่ะที่จะอัญเชิญเจ้า Root Creeper มานะคะเรากำลังอัญเชิญเจ้าปีศาจ Root Creeper ตัวใหม่มาค่ะ
โอ้ยประตูมิติเปิดแล้ว multiverse แหกแล้ว
แต่ว่าสัตว์เลี้ยงของเราตัวต่อไปเนี่ยตัวที่สองเนี่ยมันหน้าตามันจะเป็นยังไงเราก็ไม่รู้นะ
ขึ้นมาแล้วเอ้ยตัวอะไรอะ
เฮ้ยปีศาจกล่องเหรอ
ว้าเฮ้ยน้องวัวมีฟันด้วย
เฮ้ยน้องมีเขาเลยอะดูดิ
โอ้ยน่ารักจุงเหรอดูฟันด
ว้าน้องเป็นกองน้องเป็นกิองอ๋อต้องจับน้องในการให้น้ำเขียวนะคะน้องชอบกินน้ำเขียวโอเคเฮ้ยน้องเก็บของลงกล่องได้
พี่เคนเขาตั้งชื่อว่าครอบครัวแฟนต้า
เฮ้ยน่ารักก็ใช่ครอบครัวแฟนต้า horror นะมาแล้วมาแล้วมาแล้วทางนี้แล้วเจ้าปีศาจกล่องน้อย
น้องชอบกินน้ำเขียวแฟนต้านะ
ซึ่งน้องเนี่ยช่วยงานเราได้นะคะน้องมี skill ค่ะในการช่วยเราเก็บของได้ค่ะคล้ายๆกับน้องแอลเลนะคะนี่ดูดีน่ารักเวลาดูดิ
โอ้โห
น้องตามเก็บของให้เราอ่ะ
ดูดิ พอโยนทับนี่งับกุบกับกุบกับกุบกับเลย
เนี่ยให้น้องช่วยเก็บฟาร์มให้เราได้นะเนี่ยเดี๋ยวเขาตีนะน้องก็จะมาเขมือบกินเข้าไปนะเก็บของลงกล่องให้เรานะ
ไหนลองมั่งลองมั่งอย่างนี้เราก็ไม่ต้องเสียเวลามานั่งเก็บของเองเลยอะดินี่แน่นี่เลย
ใช่น้องช่วยเก็บ น้องทำงานร่วมกับฮอปเปอร์ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องวาง
ว้า
hopper กับกล่องไว้นะ น้องก็จะเอาของไปใส่ hopper ให้เรานะคะ
ได้ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
ใช่ น้องแสนรู้นะ เนี่ยเราเก็บของในกล่องของน้องได้ค่ะในตัวของน้องเนี่ย เราสามารถให้น้องเนี่ยช่วยเก็บของแล้วของก็จะเข้าไปอยู่ในตัวของน้องอะเนาะ
เหมือนกล่องเคลื่อนที่เลยเนาะ
ดูดิโยนของไปน้องก็จะตามมาเก็บให้คล้ายๆตัว Allay นะคะ
โอ้โหกินจุจุงเบย <laughs> เฮ้ยอันนี้เจ๋งกว่าอันเล็กนะ
แต่ว่าไม่ใช่ Allay นะ มันเพราะว่ามันไม่ใช่เวอร์ชัน1.19 นะคะ มันเป็นเวอร์ชัน1.18 โอเค เราก็วางกล่องของ hopper ลงไปนะ เนี่ยดูดิ เดี๋ยวน้องจะรู้งานนะก็คือน้องจะแบบว่ามายืนตรง hopper นะคะ แล้วน้องก็จะแบบหย่อนของลง hopper ให้เรา มันก็จะแบบ hopper ก็จะดูดลงกล่องนะคะ แบบนี้เนาะ
แล้วน้องไม่เห็นอ้วกเอาของออกมาเลยอย่าบอกนะว่าของออกทางก้นน่ะ
น่าจะออกทางก้นนะพี่เคน
ว้าดูดิเกาด้วย
เอ้ยน้องเกาด้วยอ่ะ นี่น้องเป็นหมาหรือน้องเป็นกล่องกันแน่เนี่ย
โอ้ยน่ารักอย่าบอกใคร
เอ้ยเกาอีกแล้วเกาอีกแล้ว
ยักคิ้วด้วยนะ
เอ้ยน้องน่ารักกูแต่ว่าคิ้วเข้มเหมือนชินจังเลยเนี่ยโอเคน้องน่ารักมากเลยอยู่ดีช่วยงานเราเต็มที่เลยเห็นปะ
โอ้โหถ้าเขี้ยวใหญ่ขนาดนี้ต้องช่วยสู้แน่ๆเลยเนี่ยลองดิ
เอ้ยสู้ป่ะไม่รู้มันต้องลอง
อ้าวไปซะแล้ว
เฮ้ยน้องไม่สู้น้องไม่สู้
เดี๋ยว กลับมาก่อนโอ้โหขี้อายกันทุกคนเลย
น้องไม่สู้คน
วิ่งแล้ว
เอ้ยน้องเดินตามเราอ่ะ
น้องรอโดของอย่างเดียวเลยนะ
เฮ้ยดูดิน้องไม่สู้อ่ะแต่ว่าน้องรอเก็บของให้เราอ่ะโอเคตรงนี้นะคะมีประโยชน์มากเลยในการทำฟาร์มนะน้องช่วยเก็บพืชผลให้เราลงกล่องได้มันก็ดีนะช่วยแบบทุ่นเวลาไปอีกเยอะเลยแล้วก็ตัวต่อไปค่ะคัมภีร์ตัวต่อไปที่เราจะอัญเชิญเนี่ยน้องมีชื่อว่า Spelling นะคะซึ่งเจ้าตัวเนี้ยมันน่าจะชอบกินน้ำสีเหลืองๆเนาะโอเคคล้ายๆกับน้ำสับปะรดปะ
น้ำเหลืองเทบูบอย
อ๋ออย่าบอกว่าน้ำเหลืองพี่เคนต้องบอกว่าน้ำสีเหลือง
น้ำสีเหลืองใช่ไหมน้ำเหลืองมันจะสยองไหมเนี่ย
<laughs> อาจารย์มันจะสยองเกินไปนะ
อุ้ยจะเป็นตัวอะไรออกมากันนะเนี่ย
อ๋อเนี่ยเหรอไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรนะ
โอ้ย อะไรนะเอ้าลูกกระตา
เอ้ยตัวเนี้ยพี่เคตัวนี้มันเก่งอยู่นะ
ว้าน่ากลัว
น้องมี skill ช่วยงานเราได้
จริงดิทำอะไรได้อ่ะ
เดี๋ยวต้องจับก่อนนะให้น้องกินน้ำสีเหลืองกันนะคะ
อุ้ยแก้มชมพูด้วยอ่ะหลับตายด้วยเหรอ
นี่เจ้าตัวเนี้ยมีความชำนาญเปลี่ยนของให้เราได้นะอย่างเช่นแบบถ้าเรามีพวกชุดเกราะหรือว่าอุปกรณ์ที่เป็นเกี่ยวกับทองนะคะเอามาแลกน้องได้ค่ะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ในการที่น้องจะเปลี่ยนของให้เราเนี่ยเป็นพวกเหล็กเพชรแล้วก็ netherite เนี่ยมันจะแยกกันเป็นเปอร์เซ็นต์กันนะคะอย่างเช่นแบบถ้าเราเอาพวกทองนะคะไม่ว่าจะเป็นพวก pickaxe ทองอุปกรณ์ทองเนี่ยดาบทองหรือว่าชุดเกราะทองเนี่ยไปคลิกที่ตัวน้องนะคะน้องจะมีเปอร์เซ็นต์ drop ค่ะแลกออกมาเป็นพวกเหล็กให้เราเนี่ย 90% นะคะแล้วก็เพชรเนี่ยประมาณ 9% ค่ะแล้วก็ netherite เนี่ยประมาณ 1% นะคะ
โง่เล่นแร่แปรธาตุ
นี่เห็นเปล่าน้องเปลี่ยนทองเป็นเหล็กเลย
สุดยอดอย่างนี้เราก็มีสิทธิ์ได้เท่าไหร่อะดิไหนอะอยู่ไหนอะ
แต่ว่ามันแค่ 1% นะส่วนใหญ่จะได้เป็นเพชรมากกว่านะ
เอาเฮ้ย นี่เขาเรียกว่าเกลือ
โอ้ยไม่เคนดูดิ
ไหนอะเพชรอ้อมไม่เห็นมีแต่เหล็ก
เอาทองไปแลกเหล็กอะ
มาเดี๋ยวพี่เคนขอครีเอทีฟนะรัวๆไปเลยมากดรัวๆเฮ้ยอะเฮ้ยอะเฮ้ยอะโอ้โหเหล็กบานเลยเฮ้ยนั่นไง diamond มาแล้ว
ดูดิ ได้ชุดเกราะ diamond มาแล้วแป๊บเดียวเองนะ
โอ้โหแต่ไม่เห็นมี netherite เลยอะ
เฮ้ยยากอยู่ยากอยู่มัน 1%
เฮ้ยนั่นไงเสื้อ Netherite มาแล้ว
นี่ไงได้เลเซอร์ netherite มาแล้ว
โอ้ยมาแล้วนั่นไงตัวหนึ่งโอ้โหนี่เราจะต้องมีทองขนาดไหนกันเนี่ยถึงจะได้เยอะขนาดนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวน้องมันจะเกลือกันไปไหม
เฮ้ยมันเยอะไปมันเยอะไป
นี่หมวกยังไม่ netherite เลยนะเนี่ย
มันเยอะแล้วเหล็กอะเหล็กอะเยอะ <laughs> แต่ว่าก็คุ้มนะถ้าเรามีทองเยอะๆอะนี่ให้น้องไปช่วยเก็บเฮ้ยน้องช่วยเก็บใหญ่เลยดูดิ
ว้าตายแล้ววิเจ๊งแล้ว ไปนั่งตอก diamond เองคุ้มกว่านะพี่เคนว่านะ
<laughs> คือน้องเขาจะเก็บทีละกองนะคะทีละ stack กันเนาะแล้วน้องก็แบบไปใส่กล่องอะนะคะเฮ้ยดูดิน้องน่ารักอะเห็นปะน้องรู้งานอะ
ดาบ netherite มาแล้วอ้าวว้าว
โอ้มันเยอะมากเลยพี่เคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้สุดยอด
พี่เคนเอาละพอก่อนเยอะๆสงสารน้องกล่องน้องกล่องเก็บไม่ทัน
อ๋อเหรอ สงสารคนขุดแร่ดีกว่าโอ้โหต้องใช้ทองขนาดไหนกันนะเนี่ย
เฮ้ยนี่ถ้าเราไป Nether ก็จะได้ทองเยอะใช่ไหม
มันเกลือเกินไปนะ
<laughs> เอาเผื่อโชคดีไง random ได้พวกเพชรหรือว่า netherite ไง
โอ้โหเข็มปิกเลยอ้อมดูดีมีแต่เหล็กเนี่ยตายแล้ว
แต่ว่าเหล็กก็จะเยอะนะก็จะไม่ขาดแคลนพวกอุปกรณ์เหล็กแล้วก็ชุดเกราะเหล็กเลยเนี่ย
ขัดแคลน netherite
<laughs> หูต้องแลกเยอะขนาดไหนถึงจะได้ของขนาดเนี้ย
เห็นแล้วเศร้าใจจุงเบย
แต่ว่ามัน random นะเป็นเปอร์เซ็นต์นะเนาะ
บอกเลยถ้าเป็นเกมเติมตังค์ก็เจ๊งแล้วไงเนี่ย
เอ้ยแต่ยังไงน้องก็ช่วยงานเราได้น้องไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงที่เดินตามเราต้อยๆแค่นั้นนะ
มาลองสู้หน่อยลองสู้หน่อยไปแล้ว
เนี่ยดูดิน้องมีประโยชน์ช่วยงานเราได้แต่ละตัวเนี่ยไม่เหมือนกันนะ
มองกำแพงแล้วอ้อมวิ่งหนีแล้ว ไปแล้ว
ทำไมน้องไม่สู้คนเนี่ย
โอ้น้องกิ๊กกลัวจุงเบยอย่าไปแกล้งน้องดิดูดิ
ไม่เป็นไรนะ
เดินหันหลังให้เลยอะ
เนี่ยเดี๋ยวให้น้องรออยู่ทางนี้ก่อนนะตอนนี้เราก็มีสัตว์เลี้ยง horror อยู่3ตัวแล้วเนาะเหลืออีกแค่2ตัวนะคะเดี๋ยวเราไปนำคัมภีร์มาอัญเชิญน้องตัวต่อไปกันดีกว่าค่ะตัวต่อไปเนี่ยชอบกินน้ำสีฟ้าแน่ๆเลยอะโอเค
อุ้ยอะไรอะบูโซดาเหรอ
เราลองเรียกน้องมาดิเอ้ยตัวนี้มันต้องเป็นสุนัขปีศาจแน่ๆเลยอะสีฟ้าๆเนี่ยใช่เปล่าใช่เปล่า
อุ้ยลุ้นลุ้นลุ้นดูซิจะมาเป็นตัวอะไรกันแน่
เดี๋ยวลองดูดิว่าน้องตัวนี้ชื่ออะไรนะ
เฮ้ยขึ้นมาแล้วโอ้ย
นี่ไงเป็นสุนัขปีศาจจริงๆด้วย
อุ้ยมีเขาด้วยน่ารักเชียวอย่างกับเขาแพ้แน่
เหมือนน้องแบบจะมาทางโซนอียิปต์เลยเนาะเพราะว่าชื่อของน้องเนี่ยเหมือนจะมาจากโซนอียิปต์เลยนะ
อุ้ยอย่างเท่อะ
ดูดิดูเขาของน้องดิ
<laughs> มีหางด้วยนะหางนิดเดียว
<laughs> ยังกับวัวกระทิงน่ะซึ่งน้องเนี่ยดุกว่าหมาป่าอีกนะเห็นตัวเล็กๆแบบเนี้ยเห็นเปล่าเปิดก่อนเลยเปิดก่อนเลย
จริงดิไหนลองดิโอ้โห สองทีตายเลยเหรอ
ใช่น้องรีบเปิดก่อนเลยนะ
ว้าวซอมบี้ล่ะซอมบี้ล่ะ
ไม่ต้องรอเปิดเลยน้องเปิดก่อนเลย
ทีเดียวตาย
<laughs> เฮ้ยดูดิเฮ้ยน้องใช้ได้เนี่ย
เฮ้ยนี่ตีแรงกว่า netherite อีกอะเนี่ย
อ๋อใช่ใช่น้องตีแรงกว่า
นี่เอาวัววัวไหนลองวัวดิ
เขาบอกว่าน้องน่ารักมากเลยไอ้น้องไม่ตีน้องไม่ตี
อ้าว อ๋อน้องไม่ตีพวกเดียวกัน
น้องจะตีเฉพาะพวกที่เป็น monster เท่านั้น
ไปงั้นได้เวลาไปตีมังกรแล้ว
เดี๋ยวกันน้องเลือดไม่เยอะขนาดนั้น
สงสารน้องนะ
น้องมีเลือดแค่20เอง <laughs> เจอมังกรน้องก็หงายท้องแล้ว
โดนลิงฉกทีเดียวก็หงายท้องไงนะหงายเก๋งไงนะ
<laughs> ถ้าน้องโดนลุมน้องก็ตายได้นะเดี๋ยวเราไปดูอีกตัวดีกว่านะคะตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะคะซึ่งเจ้าตัวนี้ก็คือเทนดริลค่ะเจ้าเทนดริลเนี่ยหน้าตามันจะเหมือนปลาหมึกนิดนึงเนาะโอเคน้องชอบกินน้ำออกโทนสีแบบสีชมพูม่วงๆนะคะ
ว้าน้ำสตรอเบอรี่
โอเคเราเตรียมน้ำสีชมพูแล้วล่ะเราก็จะเรียกน้องมานะ
โอ้น่ากินจุง มันเป็นตัวอะไรอะอ้อม
ปลาหมึกสีม่วงไง
ฮะจริงดิไหนอะไหนอะ
<laughs> เหมือนไอ้ตัวที่มันมีหนวดเนี่ยเห็นไหมเนี่ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยออกมาแล้วเป็นลูกมันหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> เทนดริลนะคะ
มีสามตาด้วย
เอ้ยดูดิน้องน่ารักเดี๋ยวให้น้ำสีชมพูน้องกินกันเนาะ
มีแก้มแดงไม่ได้น่ารักจุง
โอเคน้องรักเราแล้วล่ะซึ่งเจ้าตัวนี้มี skill นะคะควบคุมสภาวะอากาศได้ค่ะทำให้ฝนตกหรือว่าฟ้าผ่าก็ได้หรือทำให้อากาศสดใสก็ได้เนาะ
โอ้เป็นเทพพยากรณ์เหรอไหนไหนลองดูดิ
เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่น้องปลาเปลี่ยนอากาศได้แต่ว่าต้องให้ของน้องกินนะอันแรกเลยค่ะที่เราจะทดลองกันนะคะต้องมีพวก sunflower ก่อนเนาะแล้วก็ต้องมี lightning rod ค่ะแล้วก็จะต้องมี water bottle นะคะหรือว่าน้ำเปล่าใส่ขวดนะคะเราจะเริ่มอันแรกกันดีกว่าเนาะตัวแรกที่เราจะให้กินนะคะก็คือน้ำเปล่าค่ะถ้าน้องกินน้ำเปล่าเข้าไปเนี่ยน้องก็จะเสกฝนตกมาให้เรานะ
ฝนตกจริงด้วยโอ้โหสุดยอด
แต่ว่าไม่ได้มีฟ้าผ่าฟ้าร้องนะถ้าให้กินแบบดอกทานตะวันนะคะน้องจะเปลี่ยนอากาศให้ฝนหยุดตกค่ะทำให้อากาศสดใสได้นะ
เฮ้ย <laughs> นี่มันตุ๊กตาไล่ฝนชัดๆเลย
นี่ก็คือแบบฝนตกๆเงี้ยน้องสามารถทำให้ฝนหยุดตกได้เลยเนาะแต่ถ้าให้น้องกิน Lightning Rod แล้วก็เนี่ยน้องก็จะทำให้เกิดฟ้าผ่านะคะ
อุ้ยมืดแล้วมืดตื้อเลยอ้าวอุ้ยน่ากลัวจุง
ไอ้ตัวเนี้ยเวลาฝนตกๆอ่ะชอบมากเลยน้องสามารถหยุดฝนได้โอ้
ฟ้าผ่าเปี้ยงเลย
ฟ้าผ่าแล้วฟ้าผ่าแล้วเชื่อแล้วเชื่อแล้ว
โอ้ยน่ากลัวเชื่อแล้วเชื่อแล้วไม่สาบานเลยแล้ว
เชื่อแล้วว่าน้องมีเวทมนต์ควบคุมภาวะอากาศได้แต่ว่าน้องไม่ช่วยตีนะ
น้องไปแล้ว <laughs> น้องขี้อายกันนะ
น้องเป็นสายเวท น้องไม่ช่วยโจมตีต้องเอาเจ้าหมาป่ามาตีนะเอ้ยเขาชอบหมาป่าพี่เคนมันดุไม่แพ้หมาป่าที่แบบเป็นหมาป่าปกติเลยนะเรามีครบทั้งหมด5ตัวด้วยกันแล้วนะคะ
วิน่ารักเวอร์
ก็โอเคค่ะวันนี้แล้วก็รีวิว mod สัตว์เลี้ยง Horror ไว้แค่นี้กันนะคะถ้าชอบ Horror ปีศาจน่ารักแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อนเนี่ยเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ก็ต้องไปละไปจ้า
บ๊ายบาย